สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูฝ้ายจะสอนแบบฝึกหัด หกจุดหกห้า หน้า สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนสำหรับเด็กๆชั้นป สี่ นะคะ เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทำไปด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ขนุนใช้เวลาทำการบ้าน วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งเศษสองส่วนห้า ชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้าน วิชาศิลปะ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์ เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมงนะคะ วิธีการคิดนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำวิธีทำเนาะ เราลองมาวาดแผนภาพการคิดกันเลยนะคะ ว่าครูฝ้ายจะลองแทนนะคะ แถบแรกนะคะ เป็นแทนเวลาที่ใช้ในการทำการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ อ่า คอควายแล้วกันนะคะ ตัวย่อ แถบนี้ แถบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะเป็นแถบเวลาที่ใช้ในการทำการบ้านคณิตศาสตร์ ใช้เวลาไป หนึ่งเศษสองส่วนห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วนแถบอีกแถบหนึ่งเป็นการบ้านวิชาศิลปะ ซึ่งต้องมากกว่าวิชาคณิตศาสตร์เนาะ ก็จะต้องเป็นแถบที่ยาวกว่านะคะ ยาวกว่าไปสัก อ่า เศษแปดส่วนยี่สิบน่ะ เราไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ เอา เอาให้มันยาวกว่าออกมานะคะ เลยออกมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ ก็วาดแถบให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือช่วงเวลาในการที่เขาใช้ไปในการทำการบ้านศิลปะนี้ สอสลา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แถบนี้ แต่รู้ว่าใช้เวลาทำการบ้านศิลปะนะคะ วิชาศิลปะเนี่ยมากกว่าคณิตศาสตร์ ก็คือคำว่าเวลาที่ใช้ในการทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ก็คือส่วนที่มันเลยออกมาแบบนี้ ส่วนที่เวลาเอาแถบมาวางเทียบกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วส่วนที่เลยออกมาตรงนี้แหละ ตั้งแต่รอยประมาหาขอบของศิลปะนี่นะคะ คือ แปดส่วนยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ เศษแปดส่วนยี่สิบ ชั่วโมง นี่คือมากกว่าออกมาเท่านี้ แล้วถามว่าถ้าแถบศิลปะทั้งหมดน่ะเท่าไหร่ เราเห็นแผนภาพแบบนี้แล้ว นึกออกไหมคะว่าจะหาว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ต้องทำยังไงเอ่ย มันแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหม มันเป็นของส่วนที่เป็นคณิตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่เลยออกไป ดังนั้นข้อนี้เราจะใช้วิธีการบวกนะคะ วิธีการบวก วิธีทำเลยเนาะ วิธีทำนะคะ ก่อนอื่น อ่ะถ้าเราอยากจะทำวิธีทำเต็มก็ได้แต่ว่าครูฝ้ายจะพาพวกเราทำวิธีทำแบบย่อโดยที่ไม่ต้องเขียนตัวหนังสือเยอะนะคะใช้ถ้าเรารู้แบบนี้แสดงว่าใช้การบวกอ่าเราจะหาคำตอบเพราะฉะนั้นนะคะ หาคำตอบ โดยใช้ การบวกนั่นเองนะคะ เราก็ทำไปเลยมีอะไรคะตัว การบ้านคณิตศาสตร์ใช้เวลาไป หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมงนะคะบวกกับ การบ้านวิชาศิลปะใช้เวลามากกว่าวิชาคณิตศาสตร์ไป เศษแปดส่วนยี่สิบเอาเศษแปดส่วนยี่สิบมาบวกเข้าไปนะคะแบบนี้เลย ถ้าใครอยากทำวิธีทำเต็มก็ได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องเขียนตัวหนังสือเยอะหน่อยครูฝ้ายก็เลยพาแกะแผนภาพความคิดแล้วก็ ใช้การคิดไปเลยนะคะ ตอนนี้ตัวตั้งตัวตั้งบวกเนี่ยมันเป็นจำนวนคละเราทำให้อยู่ในรูปเศษเกินโดยเอาห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะคะจะได้ เศษเจ็ดส่วนห้าแล้วก็บวกกับ เศษแปดส่วนยี่สิบ ซึ่ง ส่วนห้ากับส่วนยี่สิบมันไม่เท่ากันนะคะเราก็จะต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยเอาสี่ไปคูณนะคะคูณตัวล่างก็ต้องคูณตัวบนด้วยก็จะได้เป็นยี่สิบแปดแล้วก็ส่วนด้วยยี่สิบ บวกกับ แปดส่วนยี่สิบแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนเท่ากันแล้วจัดการบวกกันได้เลยนะคะขอบวกมาทางนี้นะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ สามสิบหกใช่ไหมสามสิบหกแล้วก็ส่วนยี่สิบซึ่งมันเป็นเศษเกินนะคะเด็กๆมันเป็นเศษเกินเราสามารถจัดการให้เป็นจำนวนคละแต่ก่อนอื่นมันเป็นเลขที่มากขอจัดการให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะโดยเอาสูตรคูณแม่ไหนไปหารที่หารได้นะคะที่มีผลคูณเป็นสามสิบหกกับยี่สิบเหมือนกันก็ใช้แม่สี่นะคะแม่สี่ไปหาร แล้วเราก็จะได้ เท่าไหร่คะเศษเก้าส่วนห้าซึ่งเศษเก้าส่วนห้าเป็นเศษเกินจัดรูปให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้หนึ่งเศษ สี่ส่วนห้า เช็คคำตอบนะคะโดยการเอาห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกสี่เป็นเก้าตรงกันเลยนะคะได้แบบนี้นี่คือตอนเราตั้ง บวกนะคะตั้งบวกก็จัดการบวกให้เรียบร้อยสรุปคำตอบเลยนะคะ คำตอบจะเป็นหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าชั่วโมงก็ตอบเลยค่ะว่าขนุน ใช้ เวลา ทำการบ้าน วิชา ศิลปะ หนึ่ง เศษสี่ ส่วน ห้า ชั่วโมง ในวิธีทำแบบนี้แหละ คือวิธีทำที่ครูฝ้ายสรุปให้ที่สุดแล้ว โดยที่เด็กๆไม่ต้องเขียนตัวหนังสือเยอะนะคะ อันนี้คือเขียนตัวหนังสือน้อยมาก ใช้แค่หลักการคิดเลขเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มาต่อกันในข้อที่สองเลยเนาะ ข้อที่สองนะคะ อ่ะ ขอชาร์ปตรงนี้ไว้ก่อนว่าเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ข้อสองค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะ ในตู้ปลามีน้ำอยู่เศษหนึ่งส่วนสองตู้ ถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเศษเจ็ดส่วนแปดตู้ จะเติมน้ำอีกเท่าใด ก่อนอื่นเราก็วาดตู้ตู้ปลาคร่าวๆของเราก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ ตอนแรกเนาะแบบ ตู้ปลาแบบง่ายก็คือวาดเป็นแถบ แถบ เหมือนแถบกระดาษนะคะ แต่เป็นแนวตั้งแล้วกัน แนวตั้งนะคะ จะได้รู้ในการเติมน้ำ ตอนแรกอะมีเศษหนึ่งส่วนสองตู้ ก็คือครึ่งเดียวนะคะ คุณไปขอคิดแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยมี อันนี้คือเดิม ตอนแรก มี น้ำอยู่ เศษหนึ่งส่วนสองตู้ ถ้าต้องการให้ตู้ปลามีน้ำเศษเจ็ดส่วนแปด คือไม่ต้องเต็มตู้ให้มี ส่วนที่เป็นอากาศอยู่เล็กน้อยนะคะ เราต้องแบ่งตู้ออกเป็นแปดส่วน ซึ่งตู้เดิมนี่แหละ แบ่งเป็นแปดส่วนเท่ากันนะคะ ก็เมื่อกี้แบ่งครึ่งไปแล้วเนาะ ก็แบ่งต่อนะคะ อย่างนี้ เป็นสี่ส่วนละ ยังไม่ใช่แปดส่วนก็แบ่งครึ่งต่อนะคะ ของแต่ละช่อง ของแต่ละช่องให้เท่าๆกันนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นแปดส่วน นะคะ จะขอให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดด้วย ตอนแรกเนี่ยมีเท่านี้ ต้องเติมอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เศษเจ็ดส่วนแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดส่วนจะอยู่แค่ถึงตรงนี้นะคะ ต้องเติมอีกเท่าไหร่ คือขีดเนี่ย ถึงจะได้เป็น สิ่งที่น้ำที่จะต้องเติมเข้าไปก็คือส่วนนี้ อันนี้น้ำที่มีอยู่แล้วนะคะ ต้องเติมไปอีกกี่ส่วนถึงจะได้เศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ อันนี้คือปริมาณน้ำที่ต้องเติม น้ำ ที่ ต้องเติมเข้าไป อ่ะ แล้วก็น้ำที่ต้องการก็คือเจ็ดส่วนในแปดส่วน แบบนี้ อันนี้คือน้ำที่ต้องการนะคะ ต้องการน้ำ ต้องการน้ำ เศษเจ็ดส่วนแปดน้ำที่ต้องเติมอีกเท่าไหร่แบบนี้นะคะนี่คือแผนภาพของเราซึ่งถ้าเราต้องการน้ำ ทั้งหมดนี้ นะคะแถบตั้งแต่นี่มาถึงนี่แล้วเรารู้ส่วนนี้ไปแล้วดังนั้นจะหาน้ำส่วนที่ต้องเติมเนี่ยทำอย่างไรใช้การอะไรคะ ทั้งหมดเนี่ยเราเราต้องการเศษเจ็ดส่วนแปดเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นเศษเจ็ดส่วนแปดนะคะ แล้วก็ที่มีอยู่แล้วไปครึ่งหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือตรงนี้ ก็ใช้เศษเจ็ดส่วนแปดลบออกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเพราะฉะนั้น หา คำตอบ โดยใช้ การลบซึ่งจะนำน้ำที่มีอยู่มาเป็นตัวตั้งลบไม่ได้ต้องนำน้ำที่ต้องการเวลาเติมไปเสร็จแล้วน่ะ ให้มันได้เท่านั้นน่ะเอาเป็นตัวตั้งเอาสิ่งส่วนที่มากนะคะเป็นตัวตั้งนะคะแบบนี้นะเราจะต้องนำเศษเจ็ดส่วนแปดเป็นตัวตั้งนะคะแล้วลบออกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองค่ะแบบนี้นะ ถ้าส่วนยังไม่เท่ากันเราจัดการทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะทำส่วนให้เท่ากันทำสองให้เป็นแปดโดยเอาสี่ไปคูณนะคะเอาสี่ไปคูณเลยก็จะได้ตัวตั้งยังอยู่เหมือนเดิมเศษเจ็ดส่วนแปดแล้วลบออก เศษสี่ส่วนแปดอ่ะลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดลบออกสี่แล้วก็ส่วนแปด ได้เท่าไหร่คะ เขียนเท่ากับทางนี้ก็ได้นะคะเขียนไปทางขวาก็ได้นะ จะได้ออกมาเป็น เศษสามส่วนแปดซึ่งไม่เกินละตัวบน เป็นเลขน้อยตัวล่างเป็นเลขมากเป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะแล้วไม่มีสูตรคูณแม่ไหนที่สามารถหารสามกับแปดได้เหมือนกันไม่มีนะคะไม่มีผลคูณที่เป็นสามกับแปดเราก็ตอบได้เลยว่านี่แหละคือคำตอบของเราค่ะ จะ เติมน้ำ อีก เศษสามส่วน แปด ตู้หน่วยเป็นตู้เหมือนกันกับเขานะคะแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ อ่ะมาต่อกันในข้อสามข้อสี่เลยนะคะจะจบบทนี้แล้วเนาะมาต่อกันเลยค่ะข้อที่สามนะคะข้อที่สาม ข้อสามอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะแม่ใช้เกลือป่นไปเศษสองส่วนเก้าขวด ทำให้เหลือเกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสามขวด เดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นครูฝ้ายจะขอวาดขวดเกลือก่อนนะคะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนตู้ปลาเลย แต่ว่าเอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ นี่นะคะ เป็นขวด ขอวาดออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมเพื่อที่จะได้แบ่งส่วนได้ง่ายนะคะ คือตอน นี่คือขวด เดิมมีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าใช้ไปเศษสองส่วนเก้า ครูฝ้ายจะขอแบ่ง ขวดเกลือเนี่ยนะคะ เป็นเก้าส่วน หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน สี่ส่วนละ ห้าส่วน หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า อ่า เท่านี้ อันที่เหลือก็ ไม่ได้ใช้นะคะ มันจะเป็นสิบนะ มันจะไม่ได้ใช้นะคะ ขอลบออกแล้ว เพราะว่าจะให้มันเป็นเก้าส่วนเท่าๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้คือขวดเกลือนะคะ แต่ตอนที่มีเกลืออยู่ตอนแรกอะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แล้วบอกว่าใช้ไป ใช้ไปสองส่วน นี่คือส่วนที่ใช้นะคะ ด้านล่างนะ ใช้ไป นี่คือเกลือป่นที่ใช้ไปแล้วนะคะ ใช้ไป เศษสอง ส่วน อ่ะ ลอง ลองสังเกตดูดีๆ ตอนนี้มีทั้งหมดเก้าส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ ใช้ไปเสร็จ เอาไปข้างบนดีกว่า ถ้าใช้ไปน่ะ เราใช้จากด้านบนมาเนาะ แบบนี้นะคะ เกลือป่น ที่เหลืออยู่ เศษหนึ่งส่วนสาม ที่เหลืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือส่วนที่เหลือ เศษหนึ่งส่วนสามขวด ใช้ไปแป๊บนึง สองส่วนนะคะ แสดงว่าใช้ไปคือตรงนี้ ส่วนที่ใช้นะคะ ขอเขียนทางนี้ดีกว่า ใช้ไป สองส่วนจากเก้าส่วนนะคะ ใช้ไป เศษสองส่วนเก้าขวด แสดงว่าตอนแรกน่ะ ก่อนใช้มีเท่าไหร่ เนี่ย เหลืออยู่เท่านี้ แล้วก็ใช้ไปเท่านี้ มอง มองส่วนออกใช่ไหมคะ ใช้ไปสองส่วนตรงนี้นะคะ เอระบายนี่นะ แล้วเหลือเกลืออยู่สามส่วน อ่า ไม่ใช่ เศษหนึ่งส่วนสามลองแบ่งทั้งหมด เป็นสามส่วน มันก็จะเหมือนกับมีสาม นี่ ตรงนี้นะคะ แบ่งทั้งหมดนะ ตรงนี้ออกเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามส่วนมันก็จะควบสามชิ้นตรงนี้เลยนะคะ ถามว่า ตอนก่อนที่จะ ก่อนที่จะเอาไปใช้น่ะ เดิมเนี่ยมีเท่าไหร่ ก็คือส่วนที่เราแลเงา เราจะต้อง เพราะฉะนั้นต้องหาคำตอบนะคะ หาคำตอบโดยการอะไรคะ โดยการบวก นะคะก็เอาส่วนที่ใช้กับส่วนที่เหลือมาบวกกันถึงจะได้ตอนเดิมนะคะก็ เศษสองส่วนเก้า บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ส่วนไม่เท่ากันเป็นส่วนเก้ากับส่วนสามเราจะต้องทำให้เท่ากันโดยเอาสามไปคูณเพื่อให้มันเป็นเก้านะคะเอาสามไปคูณตรงนี้ด้วยจะเป็น เศษสองส่วนเก้าบวกกับเศษสามส่วนสามบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย อ่าเศษสามส่วนสามเศษขออภัยค่ะเศษสามส่วนเก้าตอนนี้เป็นส่วนเก้าแล้วนะ เศษสามส่วนเก้าแล้วส่วนเท่ากันแล้วจับตัวบนบวกกันได้เลยสองบวกกับสามแล้วก็ส่วนตัวเดียวนะคะส่วนเก้าจะได้ออกมาเป็น เศษห้าส่วนเก้าซึ่งเป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะเศษห้าส่วนเก้าเป็นเศษส่วนแท้ก็ไม่ต้องทำต่อตอบได้เลยค่ะว่าเดิม ในขวดนี้ มีเกลือ ปน เศษห้า ส่วนเก้าขวด นี้นะคะแค่นี้เอง อ่ะ สุดท้ายค่ะข้อที่สี่นะคะข้อสี่อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะแคนเดินออกกำลังกายวันแรกได้สองเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตร ซึ่งมากกว่าเดินวันที่สองอยู่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร วันที่สองแคนเดินได้ระยะทางเท่าใดก่อนอื่นนะคะเรามาวาดแถบกันเลยค่ะแยกวันค่ะวันที่หนึ่งกับวันที่สอง วันแรกนะคะ แถบของวันแรกมากกว่าวันที่สองเนาะ แถบวันแรกก็จะยาวกว่านะคะวันแรก แถบวันแรกเดินได้เท่าไหร่คะ วันแรก สองเศษเก้าส่วนสิบกิโลเมตรครูฝ้ายย่อเป็น เค เอ็ม นะคะวันที่สองเขาบอกว่าวันแรกนั้นน่ะเดินได้มากกว่าวันที่สองแสดงว่าวันที่สองต้องสั้นกว่านะคะวันที่สอง ระยะคร่าวๆนะคะ วันที่สอง วันที่สองนะคะ วันที่สอง เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่รู้มาว่าวันแรกเนี่ยมันเลยวันที่สองไปคือ ระยะระยะนะคะมันมากกว่าวันที่สองนะคะแบบนี้ก็คือส่วนที่มันเลยออกมานั่นแหละคำนั้นแหละ ระยะเนี้ย จากส่วนที่เลยไปจนถึงขอบของวันแรกนะคะ ก็คือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ วัน แรก มากกว่า วันที่สอง อยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลเมตร แล้วถามว่าวันที่สองอ่ะได้ระยะเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เรารู้วันแรกทั้งหมดมา แล้วส่วนที่เลยออกไปเราก็รู้ จะหาอีกส่วนหนึ่งได้จากการที่นำแถบวันแรกลบส่วนที่วันแรกเลยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราหาคำตอบ โดย การลบนะคะนำ ระยะ ระยะทางที่เดินได้ของวันแรกมา สองเศษเก้าส่วนสิบ มาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย สิ่งที่เลยออกไปนะคะ ตรงนี้ช่วงที่เลยช่วงที่มากกว่าไปอยู่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า แบบนี้แล้วก็คิดเลขเลยค่ะ มันเป็นจำนวนคละทั้งคู่นะคะ เราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินนะคะ สิบคูณสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับเก้าเป็นยี่สิบเก้า แล้วก็ส่วนด้วยสิบ ลบกับห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก แล้วก็ส่วนห้า ส่วนไม่เท่ากัน ส่วนเป็นส่วนสิบกับส่วนห้า ทำห้าให้เป็นสิบโดยเอาสองไปคูณนะคะ ตัวตั้งนะคะ เศษยี่สิบเก้าส่วนสิบ ตัวลบเป็นสิบสองส่วนสิบ เอาลบกันสิคะว่าได้เท่าไหร่ ส่วนสิบเหมือนกันแล้วนะคะ ยี่สิบเก้าลบออกสิบสอง จะเหลือเท่าไหร่คะ เอาคิดเลขออกมาเลย จะเหลือเท่าไหร่ส่วนสิบ เหลือสิบเจ็ดส่วนสิบใช่ไหมคะ สิบเจ็ดส่วนสิบ ซึ่งมันเป็นเศษเกิน เราต้องจัดรูปให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็ท่องแม่สิบเลยค่ะ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง เป็นยี่สิบ มันจะเกินเลือกสิบ หนึ่ง สิบ แล้วเหลือเศษเจ็ด แล้วก็ส่วนสิบแบบนี้นะคะ ตอบได้เลยว่าวันที่สอง แคน เดิน ได้ ระยะทาง หนึ่ง เศษเจ็ด ส่วนสิบ กิโลเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัด หกจุดสิบห้า ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ